ทุกคนเคยเป็นไหมคำพูดที่ติดปากเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดเราใช่ไหมครับเวลาเราพูดเล่นกับเพื่อนหรือพูดกับคนในครอบครัวเราอย่างเช่นคำว่าปะกลับบ้านปะเราขึ้นรถปะเราไปกันเลยอย่างเช่นคำพวกนี้เราไม่ได้คิดอะไรมากมายใช่ไหมครับแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีบางความเชื่อหนึ่งที่เชื่อว่าคำพูดพวกนี้เป็นคำเชิญเป็นคำเปิดทางเป็นคำพูดที่เชื้อเชิญให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นจริงให้ได้เข้ามาหาเราอย่างเช่นปะกลับบ้านทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นแต่เราเผลอพูดไปมันเป็นเหมือนการเชื้อชวนสิ่งที่เรามองไม่เห็นซึ่งเรารู้กันว่าเป็นผีเป็นวิญญาณในจิตใจลึกๆปะขึ้นรถอย่างเงี้ยทั้งๆที่เพื่อนเราก็บอกว่าเอ้านั่งอยู่ในรถแล้วนะพูดอะไรอะอะไรเงี้ยมันเป็นการเชื้อเชิญด้วยความไม่ตั้งใจและเราก็ไม่คิดว่าจะมีแต่หารู้ไหมว่าในความเชื่อนั้นเป็นการเชื้อเชิญอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้เขาติดตามเราไปด้วยพอเราได้ฟังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าคำพูดเราเราจะพูดอะไรต้องระวังมากขึ้นนะครับแล้วจากประสบการณ์คำพูดนี้เหมือนจะเป็นจริงสัก 70% ด้วยซ้ำไปจากที่สัมผัสมานะครับแล้วทุกคนว่าเรื่องนี้มันจริงไหม